อีกสักสองฉบับครับสำหรับจดหมายสมัครงานนะครับ ซึ่งก็จริงๆที่ผมบอกครับมันเป็นค่อนข้างจะค่อนข้างจะเป็นโครงสร้างที่ตายตัวแล้วแหละเพียงแค่เลือกการใช้การเลือกใช้คำนะครับที่สอดคล้องกับรูปแบบของตัว ข้อมูลที่จะต้องใช้งาน อันนี้สำหรับตำแหน่ง Graphic Designer นะครับก็คือผู้ออกแบบทางด้านภาพนะ เช่นเดิมนะครับคำว่า esteem นะครับเป็นที่น่านับถือน่ายกย่องนะครับ และมาที่ตำแหน่งนี้ผ่านจุดๆของคุณที่โฆษณาไว้ที่นี่นั่นเองนะครับ Currently นะครับตอนนี้นะครับ ผมจุดๆที่บริษัทนี้นี่คือทำงานอยู่นั่นเองนะครับ I've been handling a wide range of high project นะครับได้อยู่ในช่วงของการดูแลนะครับลักษณะของวงกว้างจุดๆโปรเจกต์ในโครงการตัวหนึ่งอยู่นะครับ I've been working Adobe Creative Suite for the last four years นะครับและทำงาน ใช้โปรแกรม Adobe Creative Suite เนี่ยเป็นเวลาถึง สี่ ปีแล้วนะ Please find below a link to my และกรุณาตรวจสอบลิงก์ด้านล่างที่จะไปจุดๆของฉัน อันนี้เป็นการให้ข้อมูลผ่านลิงก์เลยนะครับ ก็ไม่ใช่เอกสารแนบนะมีอะไรก็คลิกดู ซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่จะเอาไปใช้เพื่อให้เขาเรียกว่าได้ขายข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวเอง ให้เขาดูอยู่ว่าโอ้มีผลงานได้อ้างอิงเยอะแยะเพราะบางครั้งเรซูเม่มันก็จะมีข้อจำกัดในพื้นที่อย่างที่บอกไปแล้วเบื้องต้นนะครับ ถัดมานะครับ I'm จุดๆนะครับ that my skill perfectly match อันนี้จำเป็นต้องพยายามนับนะครับว่าไอ้คุณสมบัติเราเนี่ยมันเหมาะกับตำแหน่งที่คุณต้องการมากเลยนะครับ I have my detailed profile in this email for your consideration และมีรายละเอียดทางด้านข้อมูลส่วนตัวของฉันเนี่ยพร้อมแนบมากับจดหมายนี้เพื่อให้พิจารณาแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับ การพิจารณาการสมัครของฉันนะครับ และฉบับสุดท้ายครับ Social Media Manager นะครับสังเกตเราพูดถึงอะไรที่ค่อนข้างที่จะเป็นเชิง ทางด้านโซเชียลเยอะเพราะปัจจุบันนี้มันทิศทางเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับ อยากสมัครตอนนี้ในตำแหน่ง Esteem จำได้ไหมครับนะเกี่ยวกับเรื่องความนับถือ I've been นะครับจุดๆบริษัทนี้นะครับ I also been นะครับ ฉันได้เป็นจุดๆ my own blog page นะครับอันนี้ถ้าเกิดเป็นคนที่มีเพจมีบล็อกมีอะไรต่างๆและเป็นชื่อเสียงเนี่ย เอามาอ้างอิงได้ก็ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือในตัวเราได้ด้วย Here is the นะครับ the same นะครับแล้วนี่ก็วางลิงก์ลงไปนะครับ I have a lot of ideas of your social media นะครับมีแนวคิดเยอะมากที่จะ ทำโซเชียลมีเดียจุดๆของคุณได้ that I hope to discuss with you in person และอยากพูดคุยกับรายบุคคลนะครับ uh, how to get an opportunity to use my นะครับอยากได้โอกาสที่จะใช้จุดๆของฉัน to help your company grow and develop my own skills at the time นะครับ และพัฒนาทักษะของฉันเองด้วยในจุดๆเดียวกันนะครับ Please refer to my C V for more information นะครับกรุณาอ้างอิงจาก CV หรือประวัติย่อของฉันเนี่ยเพื่อรายละเอียดที่เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งแนบมากับจดหมายนี้แล้วนะครับ เช่นเดิมครับนะขอโอกาสได้สัมภาษณ์งาน และนี่คือรูปแบบภาพรวมนะครับของจดหมายสมัครงาน ซึ่งปรับใช้เอานะครับแต่รวมๆแล้วก็คือคล้ายๆกันกับตัว template หรือตัวหลักที่ผมให้ไป และนั่นนำมาสู่ curriculum vitae นะครับคือประวัติย่อนะครับ ตรงนี้ลักษณะของด้านอุตสาหกรรมทางด้านการจ้างงานเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องมี CV หรือ resume ซึ่งสองนี้ไม่ต่างกันนะครับนะบางครั้งเขาบอกว่า British เนี่ยจะเรียก CV นะครับและอเมริกันจะเรียก resume สรุปคือใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ซึ่งจะเป็นเอกสารที่จะเป็นรายละเอียดของการศึกษานะครับคุณสมบัติงานก่อนหน้านี้และบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความสนใจส่วนตัวของคุณนะครับ เพื่อที่จะส่งให้ผู้ที่จะเป็นอนาคตนายจ้างของคุณนั้นได้พิจารณานะครับ และนี่คือนะครับจำนวนข้อที่ต้องพึงปฏิบัตินะครับว่าที่จะเขียน CV อย่างไรหนึ่งครับ pick the right CV format format คือรูปแบบ มีรูปแบบนะครับว่าควรจะเขียนรูปแบบไหนดี ซึ่งแน่นอนปัจจุบันในอินเทอร์เน็ตมีให้เลือกเยอะแยะเลย ลองไปเลือกดูให้เหมาะสมนะครับ Add your name contact information นะครับใส่ชื่อและสถานที่ติดต่อสำคัญมากครับสมัครงานคุณสมบัติดีหมดแต่ลืมที่อยู่ไม่ประโยชน์เลยนะครับ Start with a personal profile and your title นะเริ่มต้นที่ข้อมูลส่วนตัวก่อน แล้วก็ตำแหน่งของคุณ ซึ่งตรงนี้อาจจะหมายถึงถ้าหากมีวุฒิการศึกษาที่เป็นระดับปริญญาเอกก็จะเป็น พี เอช ดี ต่างๆ หรือมี title ต่างๆ หรือคำนำหน้านามต่างๆ ใส่ลงไปนะครับ List your relevant work experience and key achievement นะครับทำรายการนะครับประสบการณ์ที่เคยทำงานที่เกี่ยวข้องมารวมไปถึงอะไรที่มันสะท้อนถึงความสำเร็จของคุณ ข้อ ห้า ครับ Build your academic and education section นะครับพื้นที่ของการให้ข้อมูลเกี่ยวกับด้านการศึกษานะครับ ข้อ หก Put relevant skills that fit the job opening นะครับใส่ทักษะที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งงานที่กำลังเปิดอยู่ เจ็ดนะครับ Include pertinent information in additional section เขาบอกว่าใส่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องในเกี่ยวกับตัวงานที่เปิดเพิ่มเติมลงไปในช่องถัดมานะครับถ้าหากว่าผู้งานด้านบนยังไม่มากพอนะครับ Organize this all a professional CV template นะครับและบริหารจัดการทั้งหมดนะครับเรียบเรียงให้อยู่ในลักษณะของ template ก็คือตัวแบบฟอร์มที่เป็นการออกแบบมาแล้วอย่างมืออาชีพนะครับและ complete your CV with a cover letter นะครับและทำให้การสมัครงานที่สมบูรณ์ด้วยการเขียนจดหมายสมัครงานซึ่งเราพูดไปก่อนหน้านี้แล้วเขาเรียกเขียนให้เหมาะสมนะครับเรามาพูด the proper order of sections นะครับนั่นคือลำดับที่เหมาะสมของการวางเนื้อหานะแน่นอนครับส่วนแรกคือ CV header นะ with contact information คือส่วนหัว ซึ่งปกติก็จะเป็นชื่อนะครับแล้วก็ contact ที่อยู่สะดวกการติดต่อคุณจะเป็นอีเมลหรือเป็นที่อยู่ทางจดหมายก็ได้นะฮะ personal profile ถัดมาครับก็คือข้อมูลส่วนตัว CV objective นะครับหรือ CV summary นะคือจุดประสงค์มาสมัครงานในตำแหน่งอะไรนั่นเองนะควรจะเด่นชัดเป็นหนึ่งจุดเลยนะครับ ถัดมาก็คือ work experience นะครับก็คือประสบการณ์การทำงานก่อน แล้วจึงค่อยเป็น education การศึกษา ห้า skills นะครับก็คือทักษะต่างๆที่มีเติมเข้าไปตรงส่วนนี้ และท้ายสุด additional section ถ้าหากรู้สึกว่าจำเป็นนะครับว่าถ้าเติมลงไปแล้วมันจะช่วยให้โอกาสได้งานมีมากขึ้นนะครับ เขามีทิปมาให้ครับนะ If you are fresh out university นะครับ และถ้าหากคุณเป็นคนเพิ่งสำเร็จการศึกษาใหม่ๆนะครับหรือซึ่งจะต้องเขียน CV นะแบบไม่มีประสบการณ์นะครับ ถ้าคุณจบมาจากสถาบันการศึกษาที่ว่าเป็นเป็นที่รู้จักนะครับ เป็นที่น่ายกย่องน่านับถือในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ ก็เอาเรื่องของการศึกษาเนี่ยเอาวางเข้าไปในส่วนของประสบการณ์การทำงานก็ได้นะครับ แล้วเขาบอกว่าครับตอนที่เติมข้อความในแต่ละ section ในแต่ละส่วนนั้นนะครับ จะต้องมีลักษณะของรูปแบบที่เรียกว่าเป็น gold แบบทองนะครับ ก็คือต้องต้อง delete เป็นอย่างไรหนึ่งครับ choose clear legible font นะครับ font นี่คือตัวหนังสือนั่นเองนะครับจุดหนังสือที่ค่อนข้างจะชัดเจนและอ่านง่ายนะครับเขาบอกมี standard CV มี Arial มี Tahoma แล้วก็ Helvetica นะครับเป็นฟอนต์ที่คุณควรจะใช้นะครับ ซึ่งอาจจะรวมไปถึง Times New Roman นะครับ Bookman Old Style นะครับพยายามใช้ในไซส์ สิบเอ็ดถึงสิบสอง point นะครับ ลักษณะของเป็น single space นั่นก็คืออย่าให้มันมีช่องว่างเยอะเกินไปนะครับตัวช่วงช่วงของ your name นั้นก็ใช้เป็น สิบสี่ถึงสิบหก นะครับ อันนี้เป็นค่อนข้างที่จะบอกเชิงเทคนิคเลยนะครับสองครับ be consistent with your CV layout นะครับ ก็พยายามอย่าอย่าไปปรับแต่งอะไร layout ที่มันมีกำหนดไว้ เพราะว่ามันจะทำให้ตัว CV นั้นไม่น่าสนใจเขาบอก set one inch margin for all four sides ตั้งค่าขอบกระดาษไว้นะครับ หนึ่ง นิ้วจากทางด้านทั้งสี่ด้านให้เท่ากันนะครับ Make sure your CV heading are uniformed นะครับ Make them larger and in bold but go easy on italic and underline นะครับทำให้นะครับตรงส่วนของตัวหัว CV เนี่ยเป็นลักษณะที่แบบค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ มีความใหญ่กว่า เป็นตัวหนากว่านะครับ Stick to a single date format on your CV นะครับ ให้ใช้เป็นลักษณะของการระบุวันเดือนปีที่เหมือนกันตลอด เช่นถ้าคุณใช้ สิบเอ็ด สองพันสิบเจ็ดเนี่ยก็ใช้ตามนั้นไปนะครับ หรือใช้เป็น November ก็ใส่เข้าไป แต่อย่าเปลี่ยนไปเป็นมาไม่เหมือนกันนะครับสามครับ Don't cram your CV with gimmicky graphics นะครับ อย่าไปอัด CV ของคุณด้วยภาพอะไรมากมายเกินไปนะครับเขาบอก less is more นะครับยิ่งน้อยก็เหมือนได้มากกว่านะครับ White space is your friend นะครับพื้นที่เป็นสีว่างเนี่ยเป็นเพื่อนของคุณเลยนะครับ เพราะว่าผู้อ่านก็จะเป็นจะต้องมีพื้นที่สำหรับหายใจบ้างนั่นเองนะครับ Plus most of the time นะครับหลังจากที่คุณส่ง CV ไปแล้วเนี่ย is going to be printed in black ink on white paper นะครับซึ่งปกติถ้าส่งไปแล้วมันก็จะถูกพิมพ์ออกไปเป็นลักษณะของเป็นกระดาษขาวและมีหมึกดำเท่านั้นนะครับ ถ้ามันมากเกินไปมันอาจทำให้อ่านยากหรืออ่านไม่ออกไปเลย ข้อ สี่ ครับ get photos off your CV เอาภาพต่างๆออกจาก CV ของคุณนะครับ Unless you are explicitly asked to include your photograph in the jobs ad นะครับ นอกจากว่านะครับในสมัครงานนะบอกว่าให้แนบภาพของคุณเข้าไปใน CV ด้วยนะครับงั้นก็จึงส่งเข้าไปนะครับ If so, make sure to use a professional looking picture นะครับ not just a stiff or as an I D photos นะถ้าหากเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือถูกขอให้แนบภาพ ก็ขอให้มั่นใจว่าภาพที่คุณส่งไปนั้นดูแล้วเป็นมืออาชีพนะครับ ไม่ใช่เป็นภาพทั่วๆไปหรือเป็นภาพถ่ายภาพเตียดบัตรซึ่งยืนหน้าตรง อาจจะเป็นการใส่สูทยืนดูดีๆสักหน่อยส่งเข้าไปจะดูดีกว่านะครับ และ five ครับ make sure C V brief and relevant นะครับให้มั่นใจว่า C V ของคุณนั้นกระชับแต่นะเข้าประเด็นนะไม่ไม่นอกเรื่องนะตรงประเด็นนะครับ Don't be one of those candidates stuck with the nineties นะครับอย่าติดกับยุค เก้าสิบ ผู้คิดว่าจึงจะใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตเขาไปใน C V ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ ก็พยายามเลือกการใส่ข้อมูลที่เหมาะสมก็แล้วกันนะครับและนี่คือตัวอย่างของ C V นะครับ ซึ่งคุณจะเห็นส่วนแรกเป็น header นะครับ contact information นะครับ ถัดมาก็จะเป็น personal profile objective คือสมัครงานอะไรนะครับ work experience ประสบการณ์ทำงาน education แล้วก็ skills and additional sections นะครับ ห้า ข้อนะครับ Go C V formatting ก็ clear legible นะจำได้นะอ่านได้อ่านง่ายนะครับ ติดอยู่ตามโครงสร้างของ layout ของ C V ที่เรียกใช้นะครับอย่า cram นะอย่าอัดไปด้วยภาพและภาพออกจาก C V ก็ท้ายสุดนะครับทำให้กระชับแต่ชัดเจนตรงประเด็นนะครับ นั่นคือรูปแบบของ C V แล้วจะเบรกกันสักครู่ครับแล้วกลับมาต่อในส่วนถัดไป